สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากคุณแม่ของเรานะคะบ่นอยากกินขนมปังมาหลายทศวรรษมากๆนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะพาคุณแม่มาร้านขนมปังนะคะ ซึ่งเป็นขนมปังกึ่งคาเฟ่กึ่งคาเฟ่ ขนมปังกึ่งคาเฟ่นะคะ ถึงแม้ว่าการถ่ายคลิปคุณแม่เราจะอาสาขับมาให้ มันก็เลยดูเหมือนว่าเราไม่ได้พามา แต่ว่าเราก็ถือว่าเราพาแม่พาเรามาให้แม่พามาร้านขนมปังนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยค่ะ นี่ ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มีอะไรแนะนำไหมคะ ตัว
ถ้าแนะนำจะเป็นพวก brunch ที่ทานคู่กับโคนขนมปัง sourdough ครับครับทานอาหารมายังครับ
ยังค่ะ
ครับแนะนำเป็น brunch ครับซุป of the day ไหมครับวันนี้จะเป็นซุป butternut ครับแล้วก็จะเลือกขนมปัง sourdough ทานได้ครับจะเป็นเหลือ ciabatta ครับแล้วก็เป็น sourdough bata แล้วก็จะเป็นตัว brioche ครับปังมาทำเป็นเมนูต่างๆครับเป็น
อ๋อ
smoked salmon เป็น chicken pesto ครับ
อ๋อ
หรือจะเป็นพวกกุ้งทอด corn roll อย่างเงี้ยครับทำขนมปังครับฮอทดอก จะเป็นพวกแป๊บมีครับเป็นปูนิ่ม
อ๋อ
ตัวนี้เป็นเนื้อครับวากิว
อืม
ก็จะเป็นพวกเนี้ยครับ soup of the day ก็ทานคู่กับขนมปังเสิร์ฟมาให้ครับ
อ๋อ
ตัวซุปทางร้านเราจะเลือกให้เป็นแบบเหมือน week ต่อ week อะไรเงี้ยทำมาแล้วครับ
อ๋อ
ซุปดีนะครับมาที่ต้องลองซุปครับได้ครับ
โอ้ Very Soup of the Day ค่ะ
ได้ครับเป็นขนมปังตัวไหนดีครับ ciabatta sourdough bata ครับก็ brioche ในครับเป็นฝั่งด้านนอก
อืม อ๋อ
brioche อาจจะ
ตัวนี้ค่ะ
ใช่ครับเชฟ
ค่ะกินตัวนี้เลย อ๋อ apricot cranberry scone หนึ่งชิ้นด้วยค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ข้างในก็น่ารัก ขอบคุณค่ะ เราสั่งเป็นสโคนมานะคะ แล้วก็มาคู่กับแยมเลย คือแบบน่ากินมาก เป็นแบบเบอร์รี่หน่อยๆนะคะ แล้วก็เขาให้สิ่งนี้มา คือแบบน่ารักมาก ดูดิ ดูแบบมีดส้อมเอยเป็นไม้หมดเลยนะ แล้วเข้ากับโทนบรรยากาศร้านหมดเลย คือแบบคุมธีมมาปังเวอร์มาก ของแม่นะ แต่วันก่อนได้ความรู้มาใหม่ว่า กาแฟเปรี้ยวเนี่ยจะไปได้ดีกับขนมพวกจำพวกเบอร์รี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดถูกแล้วที่สั่งสโคนแคนเบอรี่มา แล้วก็กินกับเมกาโน่แบบนี้นะคะ โอเค โอเค ว้าว ออเตออเต อืม
อร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อยนะ
อืมอร่อย
สโคน
อืม เออ เราไม่ค่อยเจอเนื้อแบบนี้นะส่วนใหญ่เราจะเจอเนื้อที่แบบว่าแข็งปักไปเลยเนาะ นี่เนื้อดีมากเลยอะ
ใหญ่ไปไหมอ่ะ
ชอบชอบ อืม ชอบมีดที่นี่มากเลยอะ
ช้อนก็มีนะลูก
ชอบอะ <laughs> เท่าไหร่คะ อ่า ขอบคุณค่ะ วันนี้เราเลือกเป็นซุปประจำวันมานะคะ แล้วก็เขาก็ให้เลือกขนมปังที่เราเลือกไปเมื่อกี้มาเป็นเซตอย่างนี้เลยนะ มาเพื่อสิ่งนี้ ส่วนคุณแม่มาเพื่อขนมปัง แต่กัดมาเพื่อสิ่งนี้
น้องนุ่มในจริงด้วย
ที่เขาบอกว่ามาถึงที่นี่เราต้องลองซุปแต่ว่าเป็นเรื่องจริง เอ้ากล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว <laughs> สู้ชีวิตอีกแล้ว มาแล้วเขาก็จะเตรียมซุปไว้แต่ละสัปดาห์ ก็ต้อง ลองมาชิม แล้วก็random เอา แต่คิดว่ารสชาติ home แบบนี้น่าจะถูกใจทุกคน เออดีที่เลือกนะที่เลือกอันเนี้ย ใช่แม่แม่เลือกอันเนี้ย เฮ้ยฉันชอบความแบบ มันเป็นรสชาติ homemade อะทุกคน ก็คือวิปลาสนะคะ เอาไปจิ้มกับแยมที่เขาให้มากับสโคนวิปลาส เห็นปะ ได้อยู่ ขนมปังนะคะ นอกจากจุ่มซุปอร่อยแล้ว จุ่มกับแยมก็ได้ด้วย งงมาก เฮ้ยอร่อยว่ะ รู้สึก in love โอ้ยเพิ่งเห็นว่าตรงนี้มีสวนแบบสวนน่ารักน่ารักด้วยนะอุ้ยเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมที่แบบ เก๋ไก๋อะนอก คือขนมปังเขาอร่อยมากนะคะ จนซื้อกลับด้วยแต่ว่าดูแพ็กเกจมันสิ แพ็กเกจมันเหลี่ยมๆน่ารักมากๆเลยค่ะ ซื้อไปฝากคุณพ่อเอาไปคุณแม่ ว้าวว้าวว้าว ทุกคนคือร้านนี้น่ารักมาก มันเป็น feel แบบ warm and cozy นะทุกคน แล้วพอช่วงเที่ยงไปต้นไปอ่ะ มันเหมือนเป็นเวลาอาหารกลางวันใช่ปะซึ่งเขาก็เป็นร้านขนมปังที่แบบมี brunch มีร้านเซต มีแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ย คนก็เลยจะเยอะช่วงเที่ยงนะ เป็นร้านที่ทำให้รู้สึกว่าอิ่มเอมใจแล้วอะไปต่อกันที่ร้านต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณ อยู่กันที่คาเฟ่ที่2กันแล้วนะคะ
Feeling good, feeling great.
สวัสดีค่ะ
Smile upon my face, and you can't take that away. Feeling good, feeling great, and I know today is going to be my day, and you can't take that away. You can't take that away, away, away. You can't take that away, away, away. You can't take that away, away, Away. You can't take that
วันนี้มีไอศครีมเจลาโต้นะครับ
อืม
จะมีตัว lemon cream pie แล้วก็ choco and brownie
แก
เป็นไอศครีมแต่ต้องรอนิดนึงเพราะว่าเขาแข็งอยู่
อ๋อเป็นเจลาโต้เหรอ
ใช่ครับเป็นเจลาโต้ homemade ครับ
เฮ้ยเอาตัวเลมอนค่ะ
เลมอนนะครับ
เจลาโต้นี่ไวเลยค่ะชอบมาก
แล้วก็
ที่นี่เป็นมีตัวเป็นชาเขียวอะไรบ้างอะคะ
จะมีเป็น white มัทฉะครับจะเป็นมัทฉะลาเต้แล้วก็ pure มัทฉะคือมัทฉะ pure ๆเลย แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งคือมัทฉะเลมอน ที่จะเป็นมัทฉะที่ออกเปรี้ยวๆหน่อย
ขอเป็นตัวมัทฉะเลมอน
มัทฉะเลมอนนะครับ
ค่ะ
รับเป็นหวานปกติหรือหวานน้อยดีครับ
หวานน้อยค่ะ
หวานน้อยนะครับ
Can't take that away, way, away. You can't take that away, way, away. You can't take that away, way, away. You can't take that away.
รู้ป่าวว่าที่นี่เป็นที่แรกเรื่องอะไร เป็นที่แรกที่ไม่ต้องเงยหน้ากล้องเพื่อถ่ายมันพอดีหน้า เป็นที่แรก
แอบมา
จริงๆเป้าหมายก็คืออยากมากินชาเขียว
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเห็นรูปในโซเชียลอยากกิน ชาเขียว ชาเขียวเลมอน
ไม่น่าสวยเลยแหละ
อืม อืม
ฉันไม่เคยกินชาเขียวเลมอน
เคยแต่ว่าน้อยร้านจะทำเฮ้ยอันนี้ผ่าน ความมัทฉะกับเลมอน
เออ
มันปัง
กินได้
เฮ้ยจริงเหรอ มันเลิศไหนที่คุณแม่กินกาแฟได้ถือว่า สุดยอด
อันนี้ต้องลองหน่อยนะคะ
แล้วก็วันนี้นะคะเขาบอกว่ามีเจลาโต้ซึ่งฉันเป็นเจลาโต้ lover รู้สึกจะ lover หลายอย่างอยู่แหละ <laughs> ก็เลยไม่ลังเลที่จะสั่งเจลาโต้ เป็นรสเลมอนนะคะเจลาโต้ฟาร์ม น่ากินอะดูความเอากล้องไม่โฟกัสสู้ชีวิตอีกแล้วสวยอะว้าว
ได้กลิ่นก็เปรี้ยวเลยอ่ะ โอ้โหทำหน้าอย่างนี้รอไม่ได้เลย
หมดอะตอนเนี้ย
อืม อร่อย
ใช่ไหม
อร่อยมากค่ะ
แสงสวยมาก
อืม
Feeling good, feeling great. 'Cause I got a big old smile upon my face. And you can't take that away. Feeling good, feeling great. And I know today is going to be my day. And you can't take that away.
ถูกต้องครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยร้อน
'Cause I got a big old smile upon my face. And you can't take that away. Feeling good, feeling great. And I know today is going to be my day.
เฮ้ คุณแม่ผู้เพลิดเพลินกับครัวซอง ส่วนอีลูกเพลิดเพลินกับเลมอน เลมอน เลมอน เลมอน
ครัวซอง
เอาละค่ะยุทธการ
ไอศครีมครัวซอง
ใช่ค่ะ ดี ดีนะ เออ
เค็มๆเปรี้ยวๆเลย
เออ อันยอง เอ๊ะ เอ๊ะ
That 'cause today it is my day. Feeling great, 'cause I got a big old smile upon my face, and you can't take that away. Feeling good, feeling great, and I know today is going to be my day, and you can't take that away.
ตลกว่ะ วันนี้ก็ถือว่า mission เรา complete นะคะ ได้พาคุณแม่ไปหาขนมปังที่แม่รัก แล้วก็ได้มาค้นพบความฟินที่blackbegin ด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ ฝากติดตามผลงานของช่อง gusissupergus ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ